กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการ วรกชน วรกช Channel นะครับผมวันนี้เราอยู่กับน้องแคสมินนั่นเองนะครับผมหรือว่าน้องฟกเปียก
สวัสดีครับ
โอเคนะครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึง ประเด็นอะไรครับผม
ประเด็น กับการกำเนิดของแก๊ง FAILUER ครับ
ครับผมหรือว่ากำเนิดตัวผมเองด้วยนะครับผมก็คือ
ครับ
วันนั้นเว้ยก็ตามที่เคยบอกไปอะว่าพี่ไปซื้อไก่ไงแล้วป้าที่ตลาดเนี่ยเขาก็เลยให้บัตรทูมาเออ
อ่า
นั่นแหละ
โอ้ให้ฟรีๆเลยนะ
พอเข้าใจไหม คือเขาให้บัตรทูมาไง
เข้าใจครับ อ่าฮะ
แล้วพี่ก็เลยเอามาเติม wallet เออ
อ่า
ไม่ใช่นะครับผมโอเคเราเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ก็คือผมเนี่ย ชอบไปดูแบบว่าคนที่เขาเล่น gta ไงแล้ว คือไม่รู้ดิมันทำให้ผมแบบว่าอยากซื้อ gta ขึ้นมาแล้วผมก็ต้องเก็บตังค์ซื้อแบบว่าจนถึงหลักพันอะไรอย่างนี้ได้ตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้ซื้อเลยนะแบบว่าซื้อก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในวงการแคสเนี่ยคือผม ยังไงวะ คือเมื่อเมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรวะ <laughs> ฮะโฟก
พูดว่าซื้อ
คือพี่พี่พี่ซื้อก่อนใช่ป่าวะเออไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่
พี่ซื้อก่อน ซื้อก่อนแล้วก็ได้อัดคลิปไอ้นี่อัดคลิปรีวิวห้องนะครับเพราะว่า
อ่าฮะ
ไม่รู้ดิคือตอนนั้นเห่อไงเห่อซื้อซื้อนี่มาซื้อคีย์บอร์ดว่าวิดีโอเออเห่อไงซื้อมาวันแรกกูถ่ายคลิปเลย
ดูวิดีโอ อ่า
เออซื้อมาวันแรกกูถ่ายคลิปเลย อย่าได้รอรีสี่หนึ่ง โอเคก็ประมาณนั้นแหละนะครับก็ผมซื้อมาเนี่ยแล้วผมก็ได้ ถ่ายคลิปรีวิวห้องออกมาแล้วต่อมาก็คือผมได้เริ่มถ่ายชิ้นหนึ่งครับผมชิ้นหนึ่งเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมได้ไปโพสต์ใน กลุ่ม gta นะครับผมว่าหาเพื่อนเล่นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย แบบว่า คือเพิ่งไปลบ mod ไงตอนนั้นแต่ก่อนหัวร้อนอ่ะแบบว่าลืมลบ mod แล้วแบบไปเข้าออนไลน์แล้วมันเข้าไม่ได้ไงตอนนั้นยังแบบเพิ่งซื้อมาไงแล้วแบบเราไม่รู้ไงว่าต้องแบบต้องลบ
อ่า
mod อะไรอย่างงี้คิดว่าแบบคิดว่า
มันเล่นได้
ใช่คิดว่าเล่นได้แล้วแบบห้ามกดใช้อะไรอย่างนั้น
อ่า
แต่ที่จริงแล้วคือต้องลบไงเออนะครับก็เลย
ใช่
ไปถามเพื่อนโอเคตอนนี้คือเล่นได้แล้ว แต่ก่อนที่จะเข้าไปเล่นกับเพื่อนเนี่ยผมถ้าดูดีๆนะครับผมก่อนชิดหนึ่งเนี่ยจะมีคลิปชิดที่ผม
อ่า
อัดคลิปมั้งนั่นแหละนะครับที่ไปนั่งสร้างตัวละครกับไอ้น้องไอ้อั๋นน่ะเออไอ้อั๋นนะครับไอ้แคสมินี่น่าจะไอ้โฟกมันน่าจะไม่ได้ดูมั้งเออใช่ป่ะ
ใช่ใช่ผมเพิ่งมาดูตอนเบดไว
ดูดู อืมโอเค จริงๆเนี่ยเราก็จะเรียกไอ้เกียร์เข้ามาเหมือนกันนะครับผมจริงๆตอนนั้นเนี่ยมีทั้งหมด สี่ห้า ท่านมั้งที่เล่นกับผมนะครับผมก็คนแรกเลยผมเองนะครับผมคนที่สองที่เข้ามาเล่นกับผมนะครับผมในชีวิตเลยชีวิตที่ในเล่นกับ gta เนี่ยนะครับก็คือไอ้ไอ้โอ๊ตเออไอ้โอ๊ตนะครับมาคอมเมนต์ว่าเออนายเราเล่นด้วยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าโอ๊ตกำลังจะงอนให้พวกเกียร์อะไรพวกนี้อยู่ด้วยนะครับก็เลยมาหาเพื่อนเล่นใหม่นะครับผมโอเคก็ได้มาเล่นกับผมหลังจากนั้นครับผมก็ได้เรียกไอ้เกียร์เข้ามาเกียร์นี่น่าจะเป็นคนสามเลยแล้วก็พี่จ๊อบนะครับ พี่จ๊อบเออน่าจะสี่คนเนี่ยนะครับสี่คนที่เล่นด้วยกันตอนนั้นนะครับผมก็ได้มาเริ่มถ่ายชิดหนึ่งที่เรือยอชต์นะครับผมเออนั่นแหละนะครับแล้วก็ คือตอนนั้นเนี่ยไม่เราไม่ได้หวังเรื่องยอดวิวเว้ยคือเราหวังว่าเราได้ถ่ายไงเออแค่นั้นเองนะครับก็เลยได้คลิปออกมา
อ่า
พอผ่านไปประมาณสักสองสามวันมั้งเอ้ยแม่งขึ้นมาสี่ห้าพันว่ะเอ้ยแม่งได้ว่ะ ตอนนั้นทำ
เออแล้วก็ลง แล้วก็ท
ใช่ เขาก็ทำมาเรื่อยๆครับผมทำมาแบบ เออเราทำไม่ได้ไม่ได้คำนึงถึงยอดวิวมากนะแต่เราทำเพื่อคนดูไงสมมุติว่าคนดูผมอยู่อยู่แค่สิบคนอย่างเงี้ยเราก็จะทำให้สิบคนคนใหม่ๆนี่คือผลพลอยได้ไงแล้วแบบเราเราก็จะทำให้คนติดตามเราเว้ยเออแบบว่าสมมุติว่าพี่ทำให้สิบคนนี้ดูอ่ะโฟกเข้ามาดูอย่างเงี้ยโฟกก็จะกลายเป็นคนที่สิบเอ็ดแล้วไปเรื่อยๆพี่ก็จะดูแลกลุ่มที่เขาเข้ามากดติดตามอะไรอย่างงี้ไงนะครับชิ้นที่หนึ่งก็เนี่ยตอนเนี้ยหนึ่งหมื่นเกือบเกือบหนึ่งหมื่นเจ็ดพันวิวแล้วนะครับ
ำอ่า อ่าฮะ ได้ อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ได้ไปถ่ายชิ้นที่สองจริงๆเนี่ยชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นที่สองเนี่ยถ่ายแบบว่าชิ้นหนึ่งเนี่ยถ่ายวันนี้ชิ้นสองเนี่ยถ่ายพรุ่งนี้เลยนะแบบว่าวันต่อๆกันเลยนะครับแต่ก็ลงไม่น่าต่อมั้งไม่รู้อ่ะนะครับผมแล้วก็ไอชิ้น landing นะครับผมเป็นชิ้น ชิ้น landing นั่นแหละ part ที่สี่นะครับผม ก็ ถ่ายวันเดียวกับชิ้นที่สามเลยนะครับแล้วโอเคแป๊บหนึ่ง
อ่าทำไมพี่ถึงสร้างแคน FAILUER ครับ
คือตอนนั้นเว้ยพี่เล่นกันอยู่สี่คนใช่ป่ะ
ครับ
แล้วสี่คนเนี้ย มันเราไม่พอเว้ยแบบว่าเราจะสมมติว่าเราจะถ่ายอะไรที่แบบมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือแบบเล่นเล่นมินิเกมอะไรให้มันใหญ่ขึ้นก็ดูได้ครับผมก็ประมาณชิดที่สองหรือชิดที่สามนั่นเองนะครับผมที่
ครับ
ผมเข้าไปเจอไอ้เจิ้นกับไอ้ ใครว่าไอ้ปาล์มนะครับผมอนุบิสเท็กซัสแล้วก็ลูซิเฟอร์เม็กซิโกนะครับผมก็ผมเข้าไปเจอในคลิป public ไงไอ้เซิร์ฟ public แล้วผมได้ได้ยินเสียงเกย์สองตัวเว้ยมันกำลังตะโกนว่าเฮ้ย
ซับบิก
I'm Thailand motherfucker อะไรอย่างงี้ <laughs> ผมก็เลยพูดออกไปว่าเฮ้ย you are gay gay Thailand motherfucker อะไรอย่างงี้โอเคแล้วผมก็บอกให้เขาเนี่ยเข้า TalkTalk มาโอเคตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้ใช้ ที เอส กันไงผมก็เลยใช้ TalkTalk คุยกันอ่านะครับก็ได้มาอีกสองแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีมาเรื่อยๆครับผมเจ๊ไอฮันเจ๊โมไอฟิล
ใช่ อ่า
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วขาดชื่อใครอีกวะ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งครับผมเดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้ด้วยนะก็เป็นรูปตอนประมาณยี่สิบกว่าคนเออน่าจะมั้งเออเป็นตอนนั้นนายมาพอดีครับผมเป็นนายมาตอนแรกเลยนะครับแล้วก็
อ่า
มันบอกไม่ถูกอ่ะคือมันหลายคนจริงๆนะที่แบบเข้ามาเล่นด้วยกัน ไม่ได้มีแบบว่าแค่ ห้าหกคนอะไรอย่างนั้นนะตอนนั้นนะครับเดี๋ยวผมนั่งดูรูปตั้งแต่เริ่มเลย
<laughs>
<laughs> โอเคนะครับก็เป็น รูปที่แบบ อยู่ด้วยกันนะครับมีปามีผมมีโอ๊ตมีนู่นนี่นั่นแล้วส่วนแล้วตอนนี้ก็คือโอ๊ตไปนี่แล้วไงไปเที่ยวส่วนใหญ่เที่ยวไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่นะครับอืม แล้วก็
อืม
นั่นแหละจนถึงทุกวันนี้นะครับที่ได้ มาแบบว่า cast gta ส่วนตอนนี้เหรอก็มันก็ต้องมีเบื่อบ้างครับ gta ใช่ป่ะพอเราถึงจุดอิ่มตัวแล้วเนี่ยเราก็จะเบื่อเว้ยคือแบบทำให้แบบทำให้จัดจนแบบเฮ้ยแบบไม่ต้องมานั่งทำให้ก็มีเงินแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
คือผมมีเงินซื้อเรือยอชต์มีซื้อรถทุกคันอะไรอย่างเงี้ยก็ อืมแต่ช่วงแรกๆเนี่ยผมบอกเลยจะเป็นช่วงที่สนุกที่สุดครับผม
หือมากตอนนั้นแบบหือมาก
ช่วงที่คุณ คุณซื้อซื้อมาครั้งแรกเนี่ยยังไงคุณก็ต้องเล่นอ่ะแล้วพอเล่นเนี่ย
อ่า
แล้วถ้ายิ่งมีเพื่อนไปอีกเนี่ยคุณจะไม่เลิกเว้ย
เออใช่เหมือนผมผม
เออ
ผมก็ไม่เลิก
คือพี่เนี่ยตอนนั้นอ่ะคิดดูดิวันไม่ไม่กี่วันอ่ะแบบว่า ไม่แบบไม่กี่วันผ่านไปพี่เล่นไปสองร้อยชั่วโมงเฮ้ยเล่นได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยแต่เล่นเล่นในออฟไลน์เนี่ยแม่งเล่นตั้งนานแม่งได้แค่หกสิบชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็จะจะหกร้อยชั่วโมงแล้วมั้งของพี่เนี่ยเออนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้าแล้วครับส่วนใหญ่ก็
อ่าฮะ เออใช่ใช่ อ่า
นั่งอยู่ดู YouTube ครับแล้วก็เล่น เล่นเล่นเปื่อยอ่ะไม่ไม่ค่อยได้เข้า gta เท่าไหร่ครับช่วงนี้อีกอย่างเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดด้วยนะครับผม
อ่า
โอเคนะครับผมและสุดท้ายนี้นะครับก็ อยากจะประกาศนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อยากอะไรนะไอ้โฟก
รับคนเข้าแคนครับ
โอเคครับผมรับคนเข้าแคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เสียงน้อยเด็กตอแหลอะไรอย่างนี้ก็เข้ามาได้อยู่ด้วยกันได้นะครับผมกดขอเข้ามาเลยโอเคโฟกอธิบายเรื่องกฎกติกานิดนึงครับ
ครับ กติกานะฮะก็คือเข้ามาในทีเอสนะฮะเสียงไมค์
เสียงไม้นี่คือหนึ่งเลยจะต้องโอเคไม่ใช่แบบ
<laughs> ไม่ใช่มาเข้ามาแบบ
หมายความมาแล้ว
ตาปื๊ด
แบบ
เออใช่ใช่
<laughs> โอเคก็ เรื่องไม้นี่ก็สำคัญนิดนึงครับแต่พวกเสียงแบบเสียงเด็กนี่ก็ไม่ไม่ค่อยว่ากันเท่าไหร่ครับผมแต่คือหนึ่งเลยน้องน้องขี้เล่นเนี่ยพี่เป็นคนชอบมากคนแบบเด็กขี้เล่นเนี่ยแต่แต่ถ้าแบบ
ครับ อ่า
แบบว่าขี้เล่นเกินไปอย่างนี้มันก็ไม่โอเคป่ะแบบว่า แบบสมมติว่าพี่กำลังคุยกับโฟกอย่างนี้ใช่ป่ะแบบแล้วแบบน้องคนนี้แบบเข้ามาบ้า
อ่าอ่า ว้าว
โอเคก็ก็เข้มงวดในส่วนนี้นิดนึงนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมอ่านอย่างนี้ให้ฟังเลยแล้วกันนะครับผมก็คือ ประกาศประกาศ แคน Failure Ranger รับคนเข้าแคนจำนวนไม่จำกัดอายุไม่จำกัดแต่ถ้าให้ดีสิบสาม สิบสี่ให้มากกว่านี้นะครับกฎกติกาตามนี้นะครับไม่หัวร้อนง่ายก็คือหัวแคนเนี่ยหัวร้อนอยู่แล้วไงก็อย่าหัวร้อนง่ายแบบหัวแคนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็สองครับผมไม่ดื้อเชื่อฟังคนที่โตกว่าอันนี้สำคัญไหมโฟกอันนี้สำคัญนะนะครับ
สำคัญครับสำคัญ
โอเค ไม่เป็นคนงี่เง่าเอาแต่ใจก็คือแบบว่าสมมติว่ายังไงอ่ะคือพวกพี่จะเล่นไฮกันอย่างเงี้ยน้องก็บอกทั้งที่คนพวกพี่คบกันแล้วอย่างเงี้ยเออพี่ครับผมจะเล่นครับพี่ครับอะไรอย่างเงี้ยคือไม่เอานะครับผมเออโอเค
อ่า ใช่ใช่ใช่
คนต่อไปครับผม
ต้องเห็นใจ
มีมุกตลกเล่นอยู่บ่อยๆก็คือเนี่ยแบบเป็นแบบคนขี้เล่นไงอันเนี้ยอันเนี้ยพี่ชอบนะครับ
อ่าอ่า
โอเค ไม่ขอแบบไม่มีเสียงที่บ้านเข้าเอาเป็นแบบเสียงตัวเองเข้าอย่างเดียวได้ก็เยี่ยมไปเลยเสียงที่บ้านเข้าหมายความว่าไงครับ
ก็คือทีวงทีวี
เอางี้เดี๋ยวกูทดสอบให้ฟัง
เสียงบ้านด่ากัน
เฮ้ยเปิดโทรทัศน์ด้วยเปิดโทรทัศน์ด้วยเฮ้ยมวยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยงงไม่ดิสัตว์งงงงงง
เออเออใช่ใช่อย่างนั้นแหละบ้านผมเคยเป็น
อะไรนะ
บ้านผมเคยเป็น
โอเคแล้วก็อันต่อไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง มีเวลาให้กับ clan เมื่อมีทิปนะครับ live stream เนี่ยส่วนใหญ่พวกทิปเนี่ยผมจะ live stream ลงแต่ที่คือเดี๋ยวนี้ที่ไม่ค่อยมีเพราะว่าไม่ค่อยมีคนไงเออ
<laughs> อ่า
แม่งเดี๋ยวนี้คือเขาไปทำงานกันหมดแล้วนะครับ clan ผมเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแต่คนโตอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่
ก็ดีนะ โอเคอันต่อไปครับผมไม่พูดพาดพิงถึงบุคคลดังๆนี่สำคัญเหมือนกันนะครับผมเวลาเรา live stream เนี่ยห้ามพูดเลยนะครับผมแบบว่าถึงแบบอะไรอ่ะพวกข้าวมันไก่อะไรอย่างนี้ไม่เอาครับผม
ครับ ใบเตยเลย
โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการเข้าร่วม clan นะครับผมก็กดของมาได้เลยนะครับ Failure พิมพ์แบบนี้นะครับแล้วก็กดขอเข้ามาจะมีทั้งหัว clan รอง clan รอช่วยรับอยู่ตลอดนะครับ clan นี้มี YouTube นะครับผมอัดคลิปนู่นนี่นั่น live stream นะครับผมคนใน clan สามารถออกคลิปด้วยกันได้ได้ออกคลิปทุกคนนะครับเออ
ครับ แล้วพี่ไอซ์พี่ไอซ์
ครับผม
แต่ตอน search อะมันหาไม่เจอนะพี่มันต้องให้ลิงก์ไว้ ผมเคย search แล้วมันหาไม่เจอ
search คำว่า
search Failure อะแล้วมันหาไม่เจอ
ไม่เจอหรอก <laughs> เพราะว่าคลิปชื่อคลิปพี่ไม่เคยเอาคำว่า failure ขึ้นเลยป่าวะ แต่พิมพ์ WKC แหละขึ้นอยู่แล้ว โอเคนะครับผมก็ เอ่ออะไรต่อดีวะก็คือทุกคนเนี่ยสามารถได้ออกคลิปหมดเลยถ้าไม่ดีนะครับผมก็เข้ามาอยู่ในทีเอสเนี่ยเข้ามา สามสิบ สี่สิบ คนก็คุยกันได้หมดนะครับเออไม่ค่อยเกี่ยงเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับผมโอเคแค่นี้ตอนนี้เหลือน้อยมากนะครับผมจากเยอะๆนะครับก็มาอยู่ด้วยกันนะครับผมสื่อสารทางไหนครับสื่อสารทาง
อ่า
ที เอส สาม นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมว่า
เอสามครับ ครับ
จะมีอะไรนะครับสำหรับคลิปประวัติคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมเจ็บตานะ
บาย
Bye fuck you.